ในวันฮาโลวีนณห้องกิจกรรมกิฟฟิน MDR ชวน Type 97S Spitfire Super Sad มาฟังเรื่องสยองขวัญ เป็นเรื่องของมิสพาซาดูที่เป็นนักแสดงละครในโรงละครที่ไฟไหม้ในวันฮาโลวีนปีที่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องสยองขวัญที่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองณตอนนั้น มิสพาซาดูเป็นนักแสดงละครเพลงชื่อดังในเรื่อง Butterfly in a Cocoon แปลไทยเป็นผีเสื้อในรังไหมพระเออมีเนื้อหาตรงกับชีวิตจริงของเธอ ซูเปอร์แซดถามว่าและเรื่องนี้เป็นยังไงเหรอ แต่ MDR ที่จะมาเล่าเรื่องนั้นไม่เคยดูมาก่อน แค่ฟังต่อกันมาเฉยๆ จึงยกหน้าที่นี้ให้สปิตไฟเป็นคนเล่าแทนเพราะดูมาก่อนแล้วสปิตไฟจึงจำเป็นต้องเล่าเนื้อเรื่องละครเวทีนี้ก่อน เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคู่รักในแมนชั่นแห่งหนึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่งมีผู้หญิงความจำเสื่อมขอเข้ามาอยู่อาศัย คู่รักก็ใจดีรับเข้ามาอยู่ แต่พออยู่ไปเรื่อยๆ ผู้หญิงคนนั้นเริ่มเหมือนภรรยาขึ้นทุกๆวัน ทั้งรูปลักษณ์กลิ่นเสียง เสมือนเป็นภาพสะท้อนของภรรยาไม่มีผิด ในขณะเดียวกันภรรยาก็อ่อนแอลงเรื่อยๆ เมื่อถึงค่ำคืนที่ฝนตกวันนั้นสามีออกจากบ้าน ผู้หญิงคนนั้นที่มีหน้าตาเหมือนภรรยาแล้ว เข้าทำร้ายภรรยาจนเกิดการต่อสู้กัน จากนี้ไปผู้หญิงคนนั้นจะถูกเรียกว่า doppelganger เพื่อความง่ายในการเล่าผมขอเรียก doppelganger ว่าตัวก๊อปนะครับ แต่ทั้งสองก็เหมือนกันจนแยกไม่ออกว่าใครเป็นตัวจริงกันแน่ ในที่สุด สามีช่วยภรรยาและฆ่าตัวก๊อปแต่เขาบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตลง ในวันต่อมาภรรยาเรียกเหล่าคนใช้มาเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ภรรยาเห็น แต่เหล่าคนใช้จำการมีตัวตนของตัวก๊อปไม่ได้ และเรื่องราวก็จบแต่เพียงเท่านี้ ทั้งสี่คนก็มาแสดงความคิดเห็นกับตอนจบกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไท 97S ให้ความเห็นว่าจริงๆไม่มีตัวก๊อปแต่ภรรยาจัดฉากเพื่อปิดบังการฆ่าสามี ฝั่ง MDR ว่า ตัวก๊อปมาแทนที่ล้มเหลว แผนการถูกขัดขวางไว้ได้ แล้วหนีออกไปหาเหยื่อรายใหม่และลบความทรงจำของทุกคน แต่ภรรยาจับได้นะสิซูเปอร์แซดคิดว่า หรือว่าตัวก๊อปทำสำเร็จแล้วล่ะ มันฆ่าภรรยาตอนที่ทุกคนหลับอยู่ เข้ามาแทนที่และลบความทรงจำของคนใช้ทุกคน หรืออาจเป็นการจัดฉากปิดบังความจริงก็ได้สปิตไฟก็แย้งมาว่า มนุษย์โดนลบความทรงจำไม่ได้ เรื่องนี้เปรียบเปยตามความเห็นของเธอว่า ในคืนที่สามีไม่อยู่ในแมนชั่น คือรังไหมที่หนอนเป็นดักแด้ คนนอกเห็นแค่ผีเสื้อออกจากรังไหม แต่ไม่มีใครรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในรังไหมนั้น หลังจากนั้น MDR พากลับเข้าเรื่องผีมิสพัสดู เป็นข่าวลือโรงละครร้างในตอนแรก เพราะว่ามีผีมิสพัสดูหลอกหลอนไม่ให้ใครย่างก้าวเข้ามา ผมเล่าเรื่องผีไม่ค่อยเก่ง เอาเสียงปกติแล้วกันครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่พัสดุยังเพิ่งเข้าโรงละครใหม่ๆ ตอนนั้นยังเป็นนักแสดงธรรมดาที่เพิ่งโดนจ้าง และฝึกฝนไต่เต้าจนเป็นนางเอก แต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้น มิสพัสดุใช้เสน่ห์และความสวยงามแต่งงานกับนายอาลาเจ้าของโรงละครทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้น และมีความสุข แต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ ช่วงแรก อาการป่วยกำเริบกลางงานแสดง แต่คนดูก็ปรบมือชื่นชมด้วยความสุดยอดในการแสดงของเธอ หลังจากนั้นเธอคิดว่าสามีของเธอเริ่มตีตัวออกห่าง เพราะว่ากำลังจะมีคนมาแทนที่เธอ นั่นคือนางเจนโด หลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ มีการพบศพของนายอาลา พยานกล่าวว่าตอนไฟไหม้ยังมีเสียงเพลงของมิสพัสดูอยู่ จนกระทั่งเสียงร้องนั้นหายไป คนส่วนใหญ่คิดว่ามิสพัสดูตายในโรงละครแล้ว และภาพที่เห็นนั้นคือผีจึงไม่มีศพ ส่วนเจโดก็ไม่พบศพเช่นกัน บ้างก็ว่าเจนโดคือตัวก๊อปในละคร หนีจากไปเพื่อหาเหยื่อรายใหม่ ระหว่างที่ MDR กำลังเล่าเรื่องอยู่ คาริน่าเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน คาริน่าว่า MDR ไม่ได้จองงานฮาโลวีนไว้ แต่ไม่ว่ายังไงเธอก็ยังจองให้อยู่ดี หลังจากนั้น MDR ลากสปิตไฟร์ไทเกิล 7S และซูเปอร์แซดเข้ามาในโกดัง เพื่อพากันไปในโรงละครร้างเพื่อล่าท้าผี แถมไลฟ์สดด้วยปังแน่นอน จากนั้น MDR ก็เล่าเรื่องต่อ ชีวิตของพัสดุพังทลาย หลอนทั้งเจ็บทางกายจากโรคภัย เจ็บทางใจที่โดนถูกทิ้ง เหมือนนิยายเรื่องอื่นๆที่จะมีตัวอิจฉามาแทนที่ทุกอย่าง วิธีที่ง่ายสุดคือการเปลี่ยนเป็นใครสักคนหนึ่ง คือเป็นคนนั้นและทำลายการมีอยู่ของคนนั้น ไท 97S ก็สงสัย แล้วมันหมายความว่ายังไง MDR ตอบว่าในเคสของเจนโดต้องการแทนที่พัสดุ เธอสวมหน้าของพัสดุแล้วฆ่าพัสดุทิ้ง สปิตไฟร์วิเคราะห์ว่าเจนโดคลั่งไคล้พัสดุมากเกินไป จนอยากแทนที่พัสดุเอง ไม่แปลกที่จะก่อคดีตามละครชื่อดัง MDR ก็แสดงความเห็นว่าความเห็นของสปิตไฟร์ไม่มีข้อมูลส่วนนั้น โลกทั้งใบคือเวที ละครเรื่อง Butterfly in a Cocoon นั้น คือการ parody ชีวิตของพัสดุที่สมบูรณ์แบบ ไท 97S คิดบางอย่างขึ้นมาได้ คนเลียนแบบหน้าตามันไม่ผิดกฎหมายเหรอ MDR ว่าเท่าที่รู้สลับดอมันผิดกฎหมาย เพราะต้องมีหน้าตาที่ใกล้เคียงกับคน แต่คนไม่มีกฎหมายห้ามศัลยกรรมให้สวยงามได้ แม้จะมีวิทยาการในการศัลยกรรมที่ล้ำหน้ามาก แต่ก็ยากกว่าเมื่อเทียบกับดอ คิดว่าเจนโดคงผ่าตัดเป็นมิสพัสดุ สปิตไฟร์ก็ตั้งคำถามต่อ แต่ศัลยกรรมมันใช้ไม่ได้กับดอ ควรต้องใช้เวลาพักฟื้นหลังศัลยกรรมนานไหม แต่ที่รู้โอกาสสำเร็จมันต่ำมาก ไท 97S ก็เห็นด้วย ใช่มาทำงานไม่ได้ ในขณะที่กำลังพักฟื้นอยู่ เจ้าของโรงละครต้องทิ้งแน่ถ้าเกิดไม่อยู่หน้านั้นนานๆ MDR ตอบ ใครจะรู้อะตัวก๊อปอาจมีพลังพิเศษก็ได้ หลังเจนโดกลับมาก็เหมือนพัสดุเด๊ะๆเลย จนพนักงานยังแยกออกยาก สปิตไฟร์ก็ถามต่อ ขอถาม ฉันเพิ่งหาข้อมูลมาไม่มีบันทึกของเจนโดเลย MDR ก็เริ่มหงุดหงิด อย่าเพิ่งพานอกเรื่องสิ แต่คนที่รอดจากไฟไหม้ ไม่มีใครจำชื่อของเจนโดได้เลย ตำรวจรู้แค่จากไดอารี่ของพัสดุเท่านั้น แต่ไม่พบข้อมูลของผู้หญิงคนนี้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจนโดมีจริงไหม ไท 97S ให้ความเห็นต่อ พูดอีกอย่างเจน คือสิ่งสมมุติในมโนของพัสดุ หรือไม่ก็เป็นตัวก๊อปจริงๆซูเปอร์แซดว่าเหมือนหลุดมาจากละครเลยสปิตไฟพูดขัด ไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิด MDR กล่าวต่อ ถ้ามัน make sense คงไม่เป็นตำนานแต่แรกหรอกไท 97S ก็แย้งขึ้นมา เลิกกวนเถอะ MDR ซูเปอร์แซดก็เสริม ใช่ MDR ก็รีบแก้ตัวต่อไม่ต้องกลัวหรอกที่นี่ร้างอยู่แล้ว หวังว่าเปียโนนี้คงใช้ได้อยู่นะ MDR กดปุ่มเปียโน อยู่ๆสายลมพัดพาทุกคนตัดฉากไปยังโรงละครที่ยังรุ่งเรืองอยู่ จากนั้นเวทีได้เปิดม่านออก และทุกคนก็ต้องตกใจที่สาวสวยปรากฏตัวออกมา และหันหน้ามาทักทายกับเหล่าชาวแก๊ง จากนั้นเธอก็เริ่มขับร้องเพลงท่อนหนึ่ง ทุกคนหันไปโทษ MDR ทันที บอกมาสิ MDR MDR มันเกิดอะไรขึ้น MDR ตัวสั่นลั่นรัวแล้วปรบมือ ให้กับหญิงสาวผู้งดงามที่กำลังขับร้องเพลงอยู่ สปิตไฟเห็นผู้หญิงคนนั้นก็รู้ได้ทันที คนนั้นคือพัสดุ หลังจากพัสดุได้ขับร้องเพลงจนจบ โรงละครก็มีเสียงปรบมือและเสียงชื่นชมมากมายไท 97S ที่กำลังหวาดกลัวอยู่ ควรเขียนเลยกลัวเยอะซูเปอร์แซดก็ว่าตรงนั้นมันกำแพงค่ะ ส่วน MDR ก็ยังกลัวเหมือนกัน ช่วยด้วย ส่วนสปิตไฟที่ยังไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใดๆอยู่ นี่พวกเธอไม่เคยเห็นโฮโลแกรมเหรอ เธอเดินตรงเข้าไปหาพัสดุและเดินผ่านทะลุไปเสียได้ดื้อ เลิกแหกปากเถอะนี่มันแค่โปรเจคเตอร์ ฉากภาพตัดไปเป็นทุ่งดอกไม้ที่พัสดุเดินเข้ามา พัสดุเข้ามาพูดคุยกับทุกคน รู้ไหมไอดอลของฉันเป็นใคร ซูเปอร์แซดก็ตอบกลับว่าไม่รู้ค่ะ MDR กับไท 97S ยังหวาดกลัวอยู่ พัสดุก็พูดต่อ ไอดอลของฉันคืออีวาฟีเดล รู้จักในนามนักร้องแห่งศตวรรษ เธอเป็นนักร้องโอเปร่า ไม่เหมือนฉัน แต่เธอยังเป็นคนที่ฉันอยากจะเป็นอยู่ วันหนึ่งฉันจะอยู่ในความทรงจำของผู้คนในฐานะนักร้อง แม้ร่างกายจะไม่คงอยู่ แต่จิตวิญญาณจะอยู่ไปชั่วนิรันดร์ เมื่อถึงวันนั้น คุณจะอยู่กับฉันตลอดไปไหม เธอส่งยิ้มให้กับเหล่าดอ ไท 97S ก็ตาเหลือกขาวโพลนทรุดตัวล้มทั้งยืน ส่วน MDR ก็ยังโหวกเวกโวยวายเช่นเดิม สปิตไฟเห็นท่าไม่ดีจึงหาทางปิดเครื่องฉายโฮโลแกรมก่อน หลังจากนั้นโรงละครร้างก็กลับมาเช่นเดิม ชาวแก๊งก็กลับมาสงบสติอารมณ์ แล้วพากันตามหาความจริง สปิตไฟแฮกเครื่องฉายโฮโลแกรม พบว่าเครื่องนี้ถูกปรับแก้ภายใน1 ปีที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับเหตุการณ์ไฟไหม้ จากบันทึกนี้ถูกปรับแก้ 15 นาทีหลังจากไฟไหม้ โดยดอรับใช้รุ่น AH400 อัปโหลด Neural Data เข้าสู่ระบบเพื่อยึดการควบคุม แต่ระบบถูกยกเลิกเสียก่อน เธอคิดว่า MDR ต้องรู้มากกว่านั้น MDR ตอบกลับ เดี๋ยวก่อน AH400 ตกรุ่นไปแล้ว ไม่มีดอที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ของพัสดุด้วย ไท 97S เสริมต่อ จำได้ว่าโรงละครแบนการจ้างดอเป็นนักแสดงนี่ จากนั้นทุกคนลงความเห็นว่าต้องจบเรื่องนี้ และ MDR กลับมาไลฟ์สดกับการล่าท้าผีแล้วเล่าเรื่องต่อ สปิตไฟเปิดดู stream ของ MDR พร้อมกับสำรวจไปด้วย จู่ๆไลฟ์ MDR ก็ดับ ระหว่างนั้น MDR ยังอยู่ในห้องเก็บ prop MDR วิ่งหาทั้ง3คนไม่เจอ และคิดว่าที่เหลือกำลังเล่นซ่อนแอบเพื่อหยอกเล่นอยู่ เธอเรียกแล้วไม่มีใครตอบ เธอตามเสียงลงไปจนถึงห้องของพัสดุ แล้วเห็นตู้เก็บเสื้อผ้าเปิดอ้าไว้ เธอพบว่ามีห้องลับข้างใน ภายใต้แสงสลัว MDR เห็นดออยู่มุมห้อง แล้วเจอไทป์ 97S ที่หลับอยู่ จึงปลุกแต่ไม่สำเร็จ มีเสียงฟ้าแลบเผยให้เห็นดอหน้าไหม้ร่างแหลก ถูกห่อด้วยผ้าคีริ้วที่เป็นเดสยาว แล้ว MDR ก็กรีดร้อง ดอที่ MDR ไปปลุกนั้นไม่ใช่ไทป์ 97S ทางด้านอีก3คน ตั้งสันนิษฐานไว้ว่าเจนโดคือดีดอ ซึ่งพัสดุและอารารู้ แต่คนอื่นไม่รู้ เพราะพวกเขาไม่เคยเจอเจนโด หรือไม่รู้ว่าเธอคือเจนโดซูเปอร์แซสเสริมว่าพัสดุรู้เห็นแต่แรกแล้ว ซึ่งทุกอย่างเป็นแผนของพัสดุเสียงกรีดร้องดังมาถึงในโกดัง ที่ทั้ง3คนกำลังสำรวจอยู่ ทุกคนได้ยินเสียงกรีดร้องของ MDR จึงรีบตามไป พบว่า MDR กำลังซุกตัวอยู่ที่มุมห้องด้วยความหวาดกลัว เมื่อมองพื้นเห็นซากดอเต็มพื้นไท 97S หันมาล้อ MDR ว่า MDR แกทำให้กิฟฟินขายขี้หน้า ส่วนสปิตไฟก็ไปตรวจสอบซากดอ เพราะว่ามันคือดีดอที่ชื่อเต็มคือ Domestic Doll แปลไทยก็คือดอรับใช้ รุ่น AH400 หรือที่เรียกกันว่าเจนโดทำให้ข้อสันนิษฐานนี้เป็นจริงซูเปอร์แซสรุปว่าตั้งแต่พัสดุป่วย จึงต้องมีดอดัดแปลงผิดกฎหมาย เพื่อให้ไปแสดงแทน แล้วทำไมเจนโดถึงอยู่ที่นี่ สปิตไฟคิดว่าถ้าเป็นเช่นนั้น เจนโดเป็นคนที่แสดงในวันที่ไฟไหม้เหรอไท 97S ก็เริ่มสับสน เรื่องมันเริ่มแปลกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย MDR ที่กำลังคิดตามอยู่ ครับนะ เดี๋ยวก่อน แล้วพัสดุอยู่ไหน ฉันเลือกบทกระบาลแล้วเนี่ยสปิตไฟถามต่อ MDR เหตุไฟไหม้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ MDR จึงตอบกลับ ขอนึกแป๊บหนึ่ง เรื่องนี้คนส่วนใหญ่คิดว่าพัสดุรู้เรื่องของนายอารากับเจนโดอยู่แล้วเธอจึงตัดสินใจไปฆ่าตัวตายที่โรงละคร ระหว่างที่เธอกำลังฉายเดี่ยวอยู่ เปลวไฟก็ลุกไหม้ เจนโดเห็นว่าแผนการมันล้มเหลว จึงรีบหนีทันที ในขณะนั้นเอง นายอาราก็สำนึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปจึงรีบเข้าไปช่วยพัสดุ จากนั้นผู้ชมและทีมงานก็หนีออกมา แต่ไม่มีวี่แววของพัสดุและนายอาราสปิตไฟเข้ามาพูดขัด หยุดก่อน เข้าเรื่องของเจนโดกับพัสดุหน่อย MDR ตอบกลับ เจนโดวางเพลิงระหว่างที่พัสดุแสดงอยู่ และนายอาราเข้าไปช่วยเธอ แล้วผู้ชมและทีมงานหนีออกจากที่เกิดเหตุ แต่ไม่พบตัวเจนโดและนายอารา แล้วพัสดุไปไหน สปิตไฟว่าทุกอย่างเป็นแค่การคาดเดาจำเป็นต้องเข้าถึงดูโลคาวก่อน ว่าแท้จริงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่สปิตไฟเข้าตรวจสอบดูโลคาวพบว่ามันเสียหายและกระจัดกระจายและต้องเรียบเรียงใหม่ พอเรียบเรียงเสร็จได้ใจความว่าเจนโดติดและถูกเผา พัสดุไม่ได้อยู่ในโรงละครสปิตไฟสรุปว่านี่คือการฆาตกรรม และก็ 7S เสริมต่อ แต่มันไม่มีหลักฐาน สปิตไฟกล่าว พัสดุเป็นคนฆ่าจิตวิญญาณที่ไร้เดียงสาและบริสุทธิ์และหลักฐานก็นอนอยู่ตรงนี้ไทก็ 7S พูดต่อ เธอไม่มีแม้กระทั่งชื่อเลยสปิตไฟให้ความเห็นว่าไม่นึกเลยว่าผู้หญิงที่บ้าและสิ้นหวังจะมีตำนานแบบนี้ นางเอกใจร้าย ผัวนอกใจ ทั้งหมดถูกแต่งในมุมมองที่น่าเห็นใจ ดอที่ถูกทอดทิ้งนอนพิงอยู่ในกล่องอย่างสงบ แท้ก็ 7S จะเอากลับไปด้วย แต่ดีดอมีอายุสำรองข้อมูลได้แค่ 3 เดือน เซิร์ฟเวอร์อาจลบข้อมูลไปนานแล้ว เอากลับไปก็ชุบกลับมาไม่ได้ ซูเปอร์แซดจึงเสนอว่าอย่างน้อยทำความสะอาดและแต่งหน้าดอ ทุกคนเห็นด้วยจึงช่วยกันแต่งหน้าดอด้วยของเท่าที่มี ทั้งลบรอยไหม้สวมชุดเดรสยาวเรียบง่าย แต่งผมด้วยเครื่องประดับแวววาว ปิดท้ายด้วยการนำหน้ากากขาวมาปิดบังใบหน้า หากใครเดินผ่านมาเห็น จะไม่มีทางรู้เลยว่าดอนี้มีสภาพที่น่าสังเวชแค่ไหนซิปปี้ไฟชวนทุกคนกลับแต่ MDR ออกไปก่อน เพื่อออกมาไลฟ์สดเปิดโปงเรื่องนี้ แต่ไม่มีใครดูไลฟ์ของเธอ เพราะว่ามีอีกไลฟ์หนึ่งที่พูดถึงเรื่องเดียวกันอยู่ ติดตามตอนต่อไป เจอกันคลิปหน้าครับ